ตำบลท่าฉนวน มีพื้นที่ทำนาเป็นส่วนมาก และปลูกได้ตลอดทั้งปี ทำให้เป็นแหล่งอาหารของแมลงและศัตรูพืช ก่อให้เกิดความเสียหายกับข้าวในพื้นที่ มีการใช้สารเคมีซึ่งได้ผลดีในช่วงแรก แต่ทำให้มีผลเสียต่อสุขภาพและเกษตรกรเห็นว่า เป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิต อีกทั้งยังมีสารเคมีตกค้างในแปลง เกษตรกรจึงหันมาพึ่งพาชีววิธีแทน เพื่อรักษาระบบนิเวศและเพื่อความปลอดภัยกับตนเองและชุมชน วัตถุประสงค์ของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน 1 เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเกษตรกรและชุมชนให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน 2 เพื่อให้เกษตรกรสามารถผลิตขยายแมลงศัตรูธรรมชาติ ผลิตขยายสารชีวภัณฑ์ การผลิตขยายสารสกัดสมุนไพร ใช้ควบคุมศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง 3 เพื่อให้บริการความรู้ด้านการเกษตรแก่เกษตรกรในชุมชน บทบาทหน้าที่สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน 1 การสำรวจติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชในชุมชน 2 การผลิตขยายสารชีวภัณฑ์เพื่อควบคุมศัตรูพืช 3 มีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถในการจัดการศัตรูพืชในชุมชน 4 เผยแพร่ความรู้ในการผลิต การใช้สารชีวภัณฑ์ให้ผู้ที่สนใจทั้งในชุมชนและชุมชนข้างเคียง 5 ดำเนินการตามระเบียบของกลุ่ม การมีส่วนร่วมของสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ร่วมกันวางแผนในการจัดการศัตรูพืช ติดตามสถานการณ์ในช่วงฤดูปลูก รายงานผลการติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชเป็นประจำ มีการอบรมรับความรู้จากสำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัด และหน่วยงานภาคี ร่วมกันจัดทำเชื้อราบิวเวอเรียจากข้าวสุก เพื่อใช้ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช การจัดทำน้ำหมักชีวภาพและน้ำหมักสมุนไพรเพื่อใช้ในนาข้าว มีการผลิตสารสมุนไพรป้องกันกำจัดโรคพืช มีการเรียนรู้ในเรื่องชนิดแมลงศัตรูพืชและแมลงศัตรูธรรมชาติ มีการแจ้งเตือนปริมาณแมลงศัตรูพืชที่พบในแปลงสำรวจให้กับสมาชิกได้ทราบ